สวัสดีครับเซลล์เอจัดให้นะครับมื้อนี้ก็มาส่งมอบนะครับรถลูกค้านะครับอ่า แอล สี่ศูนย์สองแปด นะครับ ลูกค้าเช่าซื้อนะครับคันนี้ดาวอยู่ที่ แปดหมื่น นะครับ ลูกค้าดาวอยู่ที่ แปดหมื่น นะครับมื้อนี้ก็ลูกค้ากำลังทำการเจิมกันนะครับกำลังอ่าเจิมรถกันนะครับกำลังเดี๋ยวจะเป็นการเหมือนอีสานบ้านเฮานะครับ กินข้าวร่วมกันนะครับวันนี้รถมาส่งก็จะเป็น สี่ศูนย์สองแปด นะครับตัวนี้
แน่นอน
อ่ะนี่ครับ
เอาเอา
ก็จะมี
เพื่ออันบ่มีเครื่องมา
อาจารย์หลายๆคู่นะครับมื้อนี้มื้อนี้มีหลายคู่เลยนะครับมื้อนี้ <laughs> เป็นมารวมยินดีนะครับ กับคุณลูกค้านะครับ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเฮ็ดเบิ่ง
อ่าคนเยอะเลยนะครับวันนี้
ไม่ถอดด้ามเยี่ยมองหูใช่เลย เสือนี่แจกตัวเดียวหมดเลย
เออเป็นรุ่นเป็นรุ่นล่าสุดครับ เป็นรุ่นล่าสุดเลยตาไฟใหม่บ่คือหมู่บ่คือหมู่เลยเด้บัดนี้ <laughs>
เรียนจับปีมันก็แสนเอ็ดพุ่นแหล้ว
อ่า
ให้เพิ่น
คุณพ่อดาวแปดหมื่นเนาะพ่อดาวอยู่แปดหมื่นแล้วก็ผ่อนผ่อนงวดมีงวดย่อยเพิ่นรายปีมีงวดย่อยครับ แต่คันเงินสดจริงๆอ่ะมันอยู่หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยอ่าแต่คันบาดนี้คันเฮาผ่อนมันก็ขึ้นอยู่กับเงินดาวเฮาเนาะคันเฮาดาวหลายมันก็เหลืองวดอยู่น้อยเออ
มันรุ่นหน่อยนี่จะนี่
สี่สิบแรงครับ
ตัวหน่อยแมันวะ
อ่าน้อยกว่านี้ก็มี
มันตัวเดียวกัน
แต่ว่าตัวนี้คือมาตรฐานที่เขาใส่กันทั่วไปแบบหลาย
ตัวเดียวอันพายุพายงายอยู่บ่
เก่าไว้มันเก่า
ไงอยู่บ่
อ่า
มันอยู่ว่า
<laughs>
ว่าอันห้องไม่มันง่ายใหญ่กว่านี้เด้
นะครับ แม่นครับก็
ได้ถึง
หกหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยก็คือตัวรถใบมีดผานโรตารี่
ด้วยเด้
ชุดเทน่านละอ่าอันนี้แหละแต่ลูกค้า
ทางทางที่เขาทาง
ครับครับผม
ใส่ละสิมาใส่
อันนี้คือราคาเงินสด แต่คันเป็นเงินผ่อนก็แล้วแต่เงินดาวบัดนี้เออคันดาวหน่อยก็สิมีดอกหลายแหน่จักหน่อยเออคันคันดาวหลายก็
ตัวนี้เงิน ปูเด้อที่ไปถวายปู
อย่าง
เครื่องเครื่องอัดเฟืองสี่แสน
ใช่
สองขวดถวายปูสองขวด
สี่หมื่นห้าพัน
มันถวาย
ครับสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน
สิขับรถไปถวายปู
ก็คือมีรถแล้วนะมีรถก่อนเนาะมีรถก่อนแล้วเราจังไปซื้อเครื่องอัดเฟืองเพิ่ม
บ่
ดาวได้พ่ออืมดาวได้ผ่อนได้เครื่องอัดเฟืองนะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่หาเงินได้คือกัน เทียบเท่ารถเกี่ยวเลย
โอ้ยส้มมึงแง่ลูกพี่
นะครับ
เอาสดคุณมีเงินสดเอาโลดเดียว
<laughs>
เอาเลยเฮ้ย
สดก็บ่บ่เป็นหนี้บ่เสียดอก
แม่น
<laughs> บ่เสียดอกครับ
ขายมันได้
หรือ
มันบ่มีเงิน
บ้านนี้ขาสด
หรือหรือเราสิซื้อให้ ธกสซื้อให้ก็ได้เด้อ
เออ
ได้คือกันครับ แต่ว่าตัวนั้นเราก็ต้องไปดำเนินการกับ ธกสเอา
เออ
เออธกสซื้อให้
เป็นสมาชิก
เป็นสมาชิก เพราะว่า ธกสก็จะดีตรงที่ว่าเพิ่นจัดยาวได้
แม่น
เพิ่นจัดแบบรายปีบ่บ่มีงวดย่อยได้แต่ว่าหนึ่งเราต้องมีหลักทรัพย์ไปจำนองเพิ่น
แม่น เอ
หักมัน
เออ เอาที่ไปค้ำไว้
อค้ำ ค้ำประกันแม่น
เออเอาที่ไปจำนองนำเพิ่นไว้
แม่น
เออสมทบดาว
มันหลายขั้นตอนแน่
แม่นแต่ว่าสิใช้เวลาโดนแหน่จักหน่อย
เออ
ก็ธรรมดาล่ะ
แม่นครับ แต่ว่าคัน leasing ผมน่ะคราวเดียวบ่เกินอาทิตย์หนึ่ง <laughs> บ่เกินอาทิตย์หนึ่งครับ
อืม
ว่าอันแบบเมื่อนั้น
อ่ะลูกค้าก็เจิมแล้วแล้วก็ กินข้าวร่วมกันนะครับตาม วิถีนะครับบ้านเฮานะครับ อ่ะคูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานีนะครับวันนี้ก็มาส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้านะครับ ตัวรถใบมีดผานโรตารี่นะครับอุปกรณ์สามชิ้นราคาเงินสดอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับเคสนี้ลูกค้าดาวอยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะครับ ก็ผ่อน ชำระอยู่ แปด ปีนะครับ แปด ปีนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือ สี่ศูนย์สองแปด ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ โปรโมชั่นเขาก็จะมีเป็นเงินซอยดาวนะครับของรุ่นนี้ ก็จะแตกต่างกันไปแต่ละเดือนนะครับแล้วก็จะมีแพ็กเกจบำรุงรักษาปีหนึ่งนะครับที่จะซอยให้ลูกค้านะครับ เปลี่ยนถ่ายตามระยะในช่วงปีหนึ่งนะครับก็จะบ่ บ่ได้เสียค่าสารหล่อลื่นนะครับในช่วงห้าสิบชั่วโมงแรกกับสี่ร้อยชั่วโมงนะครับในรุ่น L นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเลยนะครับเบอร์ติดต่อเซลล์เอจัดให้นะครับศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ เซลล์เอจัดให้นะครับคูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานีขอบคุณครับ